ผมว่าเรามาดูตัวอย่างกันอีกสักข้อหนึ่งนะครับ จะได้เข้าใจยิ่งขึ้น โจทย์มีอยู่ว่า แก๊สชนิดหนึ่งมีการเปลี่ยนแปลง 2 กระบวนการต่อเนื่องกัน กระบวนการแรกแก๊สมีความดันเพิ่มขึ้น จาก 1.00 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล ไปเป็น 4.50 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล ภายใต้สภาวะที่ปริมาตรของแก๊สคงตัวเท่ากับ 0.3 ลูกบาศก์เมตร หลังจากนั้นแก๊สถูกอัดจนมีปริมาตรลดลงเหลือเพียง 0.15 ลูกบาศก์เมตร ด้วยความดันคงตัว 4.5 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล โจทย์ต้องการให้เราวาดแผนภาพ PV สำหรับการเปลี่ยนแปลงสภาวะของแก๊ส และให้คำนวณหางานทั้งหมดที่เกิดขึ้น เราก็ทำตามที่โจทย์ต้องการนะครับ จัดให้ครับ อันดับแรกเลยให้เราเขียนภาพ PV diagram นะครับ ซึ่งให้แกนนอนเป็นปริมาตร แกนตั้งเป็นความดันนะครับ กลับไปอ่านโจทย์ครับ เอาความดันก่อนแล้วกันนะครับ โจทย์บอกว่ามีความดันอยู่ 2 ค่าด้วยกัน ค่าแรกก็คือ 1 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล หลังจากนั้นก็เพิ่มความดันขึ้นไปเป็น 4.5 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล ผมลาก 2 เส้นนะครับ ทีนี้แกนนอนปริมาตรครับ โอเค ตึ๊ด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 เดี๋ยวอ่านเจอก่อน ตอนแรกครับสภามันเป็น 2 กระบวนการต่อเนื่องกัน กระบวนการแรกเนี่ยปริมาตรคงตัวที่ 0.3 ลูกบาศก์เมตร หลังจากนั้นถูกอัดจนมีปริมาตรลดลง 0.15 ลูกบาศก์เมตร เอาละอันนี้คือตำแหน่งที่แก๊สมีการเปลี่ยนแปลงคร่าวๆนะครับ ทั้งปริมาตรและก็ความดัน ทีนี้เราก็วาดรูปเลย เริ่มจากไหนดีครับ กระบวนการแรกแก๊สมีความดันเพิ่มขึ้นจาก 1 ไปเป็น 4.5 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาล ผมก็เขียนลงใน PV diagram ได้ตามนี้นะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าความดันคงตัวที่ 4.5 คูณ 10 กำลัง 5 ปาสคาลนะครับ แก๊สถูกบีบอัดให้มีปริมาตรลดลง ผมก็เขียนแผนภาพ PV ดังนี้นะครับ อันนี้ถือว่าตอบคำถามที่ 1 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็คือแผนภาพ PV ตลอดการเปลี่ยนแปลงสภาวะของแก๊ส หลังจากนั้นโจทย์ถามอีกว่าให้เราคำนวณหางานทั้งหมดที่เกิดขึ้น เราดูไปทีละกระบวนการนะครับ กระบวนการแรกจาก 1 ไป 2 การคำนวณหางานก็คือพื้นที่ใต้กราฟ 1 ไป 2 เนี่ยหางานไม่ได้ งานเป็น0นะครับ ทีนี้จาก 2 ไป 3 งานที่เกิดขึ้นจากการหดตัวของแก๊ส เพราะว่าแก๊สถูกบีบอัดนะครับ อันนี้เราน่าจะตอบได้แล้วนะครับว่างานคือพื้นที่ใต้กราฟ ถ้าเป็นการลดปริมาตรงานจะมีค่าเป็นลบนะครับ เอาล่ะ อันนี้คือเราจะต้องตอบคำถามคร่าวๆแบบนี้ให้ได้ก่อน ทีนี้เราค่อยมาคำนวณแล้วก็แทนค่าตัวเลขลงไปนะครับ งานที่เกิดขึ้นทั้งหมดก็มันมี 2 กระบวนการ ก็ต้องงานจากกระบวนการที่ 1 ไป 2 นะครับ จากสภาวะที่ 1 ไปสภาวะที่ 2 มองว่าเป็นกระบวนการแรก บวกกับจากสภาวะที่ 2 ไปสภาวะที่ 3 เป็นกระบวนการที่ 2 นะครับ อันนี้คืองานทั้งหมดบวกกันนะครับ แต่ว่าในกระบวนการแรกนะครับ จากจุดที่ 1 หรือสภาวะที่1เนี่ยไปจุดที่2เนี่ยมันเป็น0นะครับ ฉะนั้นงานก็เหลือเพียงแค่จากสภาวะที่ 2 ไปสภาวะที่ 3 นะครับ อันนี้คือสูตรที่เราน่าจะจำได้แล้วนะครับว่าในกรณีที่งานเนื่องจากปริมาตรคงตัวเนี่ยมันเป็นสูตรนี้ก็คือ P คูณกับ V3 ลบกับ V2 เราก็แทนค่าลงไปครับ ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้งานออกมามีค่าเป็นลบ 0 ท้ายที่สุดแล้วเราก็จะได้งานออกมามีค่าเป็นลบ 6.50 คูณ 10 กำลัง 5 จูล เครื่องหมายลบนะครับ เป็นตัวบอกว่างานที่เกิดขึ้นในระหว่างแก๊สหดตัวเนี่ย เครื่องหมายลบเป็นตัวที่บอกเราว่างานที่เกิดขึ้นอยู่ในระหว่างการหดตัวของแก๊สนะครับ ซึ่งมีค่าเท่ากับ โอเคนะครับ กล่าวโดยสรุปงานที่เกิดขึ้นในระหว่างแก๊สหดตัวมีค่าเท่ากับ 6.50 คูณ 10 กำลัง 5 จูล โดยที่งานมีค่าเป็นลบเนื่องจากว่าเป็นงานที่สิ่งแวดล้อมกระทำต่อระบบนั่นเองนะครับ